สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านนะฮะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างพงพาเลาะเนาะ ก็ ไม่ได้อัปเดตนะก็หลายชั่วโมงนะครับ ซึ่งเมื่อคืนเนาะ ผมกลับมาดึก นะฮะ กลับมาถึงบ้านก็ ตี 3นะฮะ ก็เลย <laughs> เงียบไปใน FC เนาะ นะช่วงบ่ายก็ไม่ได้อัปเดตเลยนะฮะ อ่ะก็เห็น FC คอมเมนต์มานะครับว่างานนะไปถึงไหนแล้ว นะครับ ก็ วันนี้นะทางผู้รับเหมานะแล้วก็รถปูนนี่ กี่รอบแล้ว1 2 3น่าจะ4รอบ5รอบแล้วนะฮะทุกท่าน นะ นู่นไปถึงนู่นแล้วเนาะ นะครับไปถึงต้นมะขามแล้วนะครับทุกท่าน ก็สุดยอดเนาะทุกท่านเนาะ ตรงนี้นะฮะ FC ผมลืมเนาะถ่ายให้ทุกท่านได้ชมนะผมวางท่อนะฮะทุกท่านเนาะ วางท่อตรงกลางนะครับ นี่ครับ มีหลักตรงนี้ไว้เนาะกับ ไปถึง ตรงโน้นเนาะ มันจะเป็นท่อ PVC นะฮะ เวลาผมต่อท่อเนาะ ต่อน้ำมานี่ ผมก็จะนำลอด เสียบลงไปเสียบเข้าไปใส่ท่อเลยนะฮะ ทุกท่านให้มันทะลุออกมาตรงนี้เนาะ นะครับ เพราะว่าท่อเดิมนี่ นะ มันอยู่ลึกเนาะบริเวณตรงนี้แหละ นะมันอยู่ลึกเป็นท่อประปา เดี๋ยวถ้ามันแตกหรือมันชำรุดเนาะเราสามารถ มา ใช้ท่อสี่หุนนะ เสียบเข้าไปนะเพราะว่าผมใช้ท่อในขนาด น่าจะนิ้วครึ่งนี่แหละนะ FC เนาะ นี่วางตรงนี้นะฮะทุกท่าน นี่ครับ โอ้ก็เดี๋ยวถม ไหลทางเนาะก็จะดูกว้างขึ้นนะฮะทุกท่าน นะ ผมว่า น่าเสียดายเนาะ น่าจะเอาขยับมาทางนี้อีกเนาะทุกท่านเนาะ ขยับมาทางนี้ให้มันใกล้ๆตรงนี้หน่อยนะฮะ มันก็ยังว่าเนาะถ้าขยับมาทางนี้เดี๋ยวมัน จะหักศอกนะ มันจะเป็นโค้งหักศอกเกิน นะมันต้องมาทางนี้เนาะ ท่าน ต้องมามุมนี้ หักไปนี่มันก็หักเกินเนาะ อันนี้แหละนะทุกท่านเนาะ เดี๋ยวถมไหล่ทาง เดี๋ยว ก็ จะซื้อหินนะฮะ ผมก็จะซื้อหินกรวดเนาะมา โอ้ ใช้หินกรวดไม่ได้เนาะทุกท่าน เวลา แน่ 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 ไอรอน เอาไหม มันจะไปเหยียบ โอ้โห หมามันชอบปูนนะฮะทุกท่าน ก็ เจ้าใช้หินกรวดนี่ เวลาฝนเนาะ มันจะไหลหนีหมดนะ ถูกหวยก่อนนะ FC นะ จะเทคอนกรีตเข้ามาเลย นะครับ จากตรงนี้ ตรงโน้นเนาะ เทเข้ามานะครับ เทเข้ามา จนถึงหน้าบ้านเนาะทุกท่าน อ่ะ ส่วนด้านโน้นเนาะ ผู้รับเหมาก็กำลังเข้าแบบเพิ่มเติมอีกนะฮะ เพราะว่าช่วงเวลาที่รอ รถปูนเนาะ นะครับ ก็เข้าแบบรอนะฮะ ความกว้างนะฮะ ความกว้างของถนนนี่ 3 เมตรนะครับพี่น้อง ความหนานี่ นะ 15 เซนนะครับทุกท่าน หนามากเลยนะฮะ เต็มแบบ นะครับผม นี่ เต็มแบบเป๊ะเลยนะฮะ FC ทุกท่าน เอ้ย ความเจริญ เข้ามาถึงแล้วเนาะ สุดยอดเนาะ แต่ก่อนผมมาอยู่นี่ โอ้ย ลำบากนะฮะ ไฟฟ้าก็ไม่มีนะครับ น้ำก็ไม่มี ถนนก็ไม่มีนะ ทุกวันนี้ก็ มีแล้วนะครับพี่น้อง สบายแล้วเนาะ เวลาหน้าฝน นะครับ เข้าออกบ้านนี่ โอ้ย แต่ก่อนก็ลัดเลาะเนาะ ปีนี้ฝนตกมานี่ โอ้ย ไม่ต้องลัดเลาะนะ FC ขี่ไปเลยนะครับ สบายสบาย นะฮะ อ้าว นี่ โอ้ นี่มันหักศอกเกินไหมพี่น้อง ไม่หักศอกเกินเนาะ ไปแบบนี้ โค้งนี้ น่าจะไปทางนี้เนาะทุกท่านเนาะ โค้ง โอ้ มันก็หักศอกเกินเนาะ <laughs> เอานี่แหละ รถหนึ่งนี่ โอ้ ไม่ถึง 10 เมตรเนาะทุกท่านเนาะ ถึง รถละ 10 เมตรนะครับทุกท่านนะ รถละ 10 เมตรนะฮะ นี่ยังเลยมาอยู่เนาะ เขาขีดไว้อยู่เนาะ FC นี่ 10 เมตรเนาะ เป็น 10 เมตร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 ไปนะฮะ ตอนนี้ก็เลยไปอยู่นะฮะ ขออัปเดตนะให้พี่น้องทางบ้านได้ชมนะ ความคืบหน้าก็ไวมากนะฮะ FC นะ ไวมากเลยนะครับ ผู้รับเหมานี่ ธรรมดาเนาะ ไม่ใช่รายวันนะครับ นะ งานเหมานะฮะ FC ทำรายวันนี่ เอ้ย พี่น้องเอ้ย เนาะ ทำเล่นๆ ไป อันนี้มันงานเหมานะครับ ทุกท่าน ดูครับ สวยเนาะ ดูเขาทำนี่ มันก็ไม่ได้ทำยากนะครับทุกท่าน ไม่ได้ทำยาก เข้าแบบ เข้าแบบ เข้าแบบเลยนะฮะ เนาะ ก็นู่นแหละ รอหน้าฝนเนาะ จะอัปเดตให้พี่น้องทางบ้านได้ชมว่ามันเป็นยังไงนะครับ ดูครับพี่น้อง เดี๋ยวเลยนะ ก็ได้อยู่ประมาณ 60 เมตรได้เนาะ นะ 60 เมตรแล้วนะฮะ เอา เจอกันใหม่ครับทุกท่านเนาะ อัปเดตไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ